ห้องเช่าห้องนี้ที่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า
ได้คุยกัน
แต่เขา
ทายในได้อหล่ะเด้อ ทายในเด้อ ผม
ขายส้มตีนจ้าตีน
โอ้ชมฟรีอืมเนาะอ้าโถ
ตีนวัว
อืมโอ้เป็นแต่แซ่บเนาะหมูเนาะ หมูหมูโอ้ง่วงง่วงง่วงอ้าเป็นแต่แซ่บเลยเลย ทุกพุธเลยเนาะทุกพุธเลย สุกแล้วนะครับได้จะกินนะมาเลยเนี่ยพวกพวกนี้แหละเขาเอิ้นพอเลยนี่
หนังต้มส้มตีน
อืมโอ้หางหู
จ้าอันนี้ตีน
อืมตีนนะเนาะ เริ่มสักบาทของเฮาครับ
ขีดละเก้าขีด
โอ้ขีดสิบห้าขีดละเศร้าเริ่มจากขีดละสิบบาทเนาะ จนฮอดเศร้าเนาะแล้วแต่ชนิดมัน อืมเอาเพาะได้อยู่เนาะ วันนี้เด้อแม่ค้าเอาจะกินประเภทนี้เด้อนี่ที่ตลาดหน้าโกนะครับทุกพุธ ทุกพุธทุกศุกร์แหล้วเนาะ อืมนี่นะครับเอาอาหารประเภทนี้แหละครับเป็นตาแซ่บเด้อของเราสุกแล้ว เอาไปกินได้เลยนะครับขายเป็นขีด อ่าเพื่อนส้มส้มเท้าวัวเนาะนี่เนาะอืมห้าสิบบาทบ่
เก้าบาท
ฮะ
เก้าบาท
เอาเศร้าบาทบ่ เศร้าบาทนะ เบิ่งอุ่นหนุนไหนจักอ่านเบิ่ง จักถุงหนึ่ง อันนี้ได้อันอันนี้นะ ผมนึกว่ามัน อันนี้เขาเรียกว่าส้มตีนวัวเนาะ อืมเนาะนี่นี่เด้อ ส้มเท้าวัวเอื้อนสุภาพหน่อย <laughs> อุดหนุนเฮอแม่ขาว อืม อุดหนุนเฮอเด้อ ครับ
คุณค่ะ
นี่ยังยังคิดว่าเอาเด้อ อืมไว้นี่ก่อน อืมอ่า นี่ครับแซ่บเด้อเศร้าบาทเด้อนี่ขายถือเด้อนี่เศร้าบาทส้มเท้าวัว เท้าวัวเนี่ยนะขายดีได้ไหมค่ะเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ โอ้เจ้าเดิมเจ้าเดิม เจ้าเดิมเจ้าเดิม แม่นหยังนี่กุ้งบ่นี่บ่
กุ้งครับ
ถุงเท่าใดล่ะ
ถุงละเช้าบาท
เบอร์เบิ่งอุดหนุนให้ กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งบ่ครับ
เอากุ้งเอากุ้ง
กุ้งกุ้ง
เอากุ้งไป กินล่องเบิ่งนี่กุ้งขัวเหมือนว่า
เออขัวไม่ไหม้มื้อเช้านี่ครับ
เฮ้ยแซ่บๆใหม่ๆเลย นี่ขัวใหม่มื้อเช้า
ครับกุ้งครับผมเออนั่น
เช้า อืมกุ้งนะ
กุ้งนี่กุ้ง
กุ้งฝอยกุ้ง
กุ้งฝอยกุ้งฝอยกุ้ง
แต่ว่ามันเป็นกุ้งเต้นเนาะ
อืมกุ้งน้ำพุ่ง
กุ้งน้ำพุ่งอืมเอา
มาแต่น้ำพุ่งของ
มาแต่น้ำพุ่ง
ครับ พี่น้องเขามาขาย
บักม่วง <laughs> พี่น้องมาขาย
เมื่อวานนี่
บักม่วง แม่นหยังมากลมๆนี่แม่นหยัง <laughs> บักฟักฟักหอมบ่ อืมเอา เอาเอากุ้งไปกินน้ำด้วยนี่ นี่บักแซ่บๆเลยกุ้งกุ้ง เอากุ้งกุ้ง โอ้ได้ยังตกต้นตกต้นไป
ครับ
คือเสียสวยแต่เนาะ
ปลา ครับ
ฮะ เอ้ยนะครับได้เพื่อนเนี่ย
อ๋อได้ปลาจะเป็นเป็นหนึ่ง
อืมได้ปลา ไปหนึ่งบ่
ครับมาจะไปซื้อผักผัก
โอ้บื้นผักเนี่ย
ผักคือยากเนาะดีเนาะ
มันฮ้อน
มันแพงกับแพงนี่บัดนี้
มันฮ้อนมันปุปุมีหึ้น
โอ้มันขึ้นเลย
เออ มันหายากจะได้ผักแต่ว่าผมอยากได้อยู่ผักก็ได้ครับ
เนี่ยว่าว่าจะเป็นหนึ่งใส่ปลานี่เบิด
อ๋อ
จังใด
เอ่อหนึ่งปลานี่บักมาโบบมาโบบอยู่หัน
บ่มีเนาะ
มีอันละสิบบาทผมซื้ออยู่หันสิบบาท
อันเนาะ
นี่นี่นี่น้ำอยู่มุมเนี่ยแหละนี่นี่มองมองนี่นี่แม่ค้าบ้านเฮานี่แหละ บวบบวบสิบบาทสิบบาท สิบบาทคือบวบ อ่าประเภทปลาประเภทปลา ประเภทปลาคือเก่า
ทางกวางอยู่บัดบัดไปเบียด
<laughs> สวยๆเลยปลา ปลาตะเพียนเนี่ยปลาตะเพียนโลเท่าไหร่ปลาตะเพียนเนาะ ห้าสิบครับนี่แหล้วปลานางปลานางปลานาง ปลานางนี่เป็นตะเสียวเนาะ ปลานางนี่คือจะเป็นสองร้อยกว่า
จ้า
สองร้อยห้าสิบเนาะ นี่เอาปลานี่ปลาข้อก็มีเอานี่นี่ครับตลาดวันพุธบ้านนาโกเด้อ ตลาดวันพุธบ้านนาโกครับเอาพี่น้องมานี่ครับอาหารพื้นบ้านหลายนะครับ กับบ่แพ้นะครับพ่อซื้อถูกๆอืม ขอบคุณหลายไหมครับป๋า อืมบักทุเรียน เป็นของพ่อใหญ่จอยบ่นี่
ครับผม
เอา พ่อใหญ่จอยอีหลีบ่
ครับ
เอา ผมไปโพ้นท่อง พ่อใหญ่จอย บักทุเรียนหมอนทองหน่วยพ่อผู้สาวเท่าน้อยกินแล้วอ่ะ
เออ
เอา จากไสพ่อใหญ่จอยเราอ่ะ <laughs> เฮากับพ่อใหญ่จอยคือกันบ่ครับบ่
ครับผม
โอ้นะครับมาจากไสแล้วเฮา
ผมมาจากเจริญเลยครับ
โอ้เจนเลียนนี่บ่
ขายหน่วยละร้อยสามสิบครับหน่วย ขายเป็นหน่วยเลย
บ่เอาเป็นโล
พอสั่งมาแล้วกับประมาณเดียวกันครับ
อืม เป็นหน่วยเลย
สองขีดแมน
สุกแล้วนี่สุกแล้ว
โลครับ
อืม
ตาขายแบบเลย
ขายเป็นหน่วยเลยครับหน่วยร้อยสามสิบแล้วก็ลดหน้า
เป็นหน่วยเลยครับบ่ได้สั่งกิโลเลย
ละร้อยสาม
แมน
อืม
หน่วยละโลกลัวอยู่แล้วโลขีดหนึ่งสองขีดนี่ล่ะโล
โลกลัวเลยแหละ
ปลายปลายปลายนี่ล่ะ
ของ ของหนองฝ่าเรือนบ่หรือไส
บอครับผมไปมาที่สวนเลยครับแกมาจากจันทร์ผมมาหอนวัน
โอ้จากจันทน์น่ะ
แมนครับ
ผมเห็นนั่นบ้านเจนแล่นปลูก
ตลาดเขาเป็นพันๆไรครับ
บ้านเจนแล่นปลูกหนองฝ่าเรือนเพิ่นเป็นหน่วยอยู่บ่ซุมื้อนี้
ผมบ่ได้ไปเดี๋ยวผมไปเที่ยวนึงแล้วเขาไปบ่หอดมันเป็นขี้ตุ่มเลยผมย่านรถมันมืดลงผมผมบ่ไป
เข้าทางพี่เข้าทางพี่เข้าทาง
เขาทั้งน้องฟเรือนพี่บ่ครับ
อืม
ผมบ่ได้ไปเที่ยวผมเขาทั้งพี่ทั้งบ้านผม
เข้าทาง เข้าทางเจนแล่นจะไปเข้าหนองฝ่าเรือนเด้
โอ้ผมเขาจะแล่นครับมันไกลผมเลยบ่ไป
ผมบ่ไกลรถ
รถผมมันติดช่วงนั้นมันเป็นดินห้ามรถฝนตกไหมครับ
ผมเคยไปทายเรา
มาเงาะอยู่พุ่นก็โลละห้าสิบบาทครับเขาขายโอ้แพงเลยครับเงาะสีซ้ำ
มันออกหลายเลยผมไปทายของเราเนี่ย แม่ใหญ่หยังบุนี่ผมลืมซื้อแล้ว
ไป
แฟนเราเป็นคนจันทบุรีนะ
เจ้ามัก เขาเคยไปปลูกทางพุ่นเขามัน
อืม
อันนี้บ่น่ะโอ้สุดยอดเป็น
บ้านเฮาบ่ เป็นครับเป็นผมไปทายแล้ว
เป็นกับบ่ค่อยดกปานใดครับงาม
เป็นแต่ว่าเพิ่นมีเอาไว้ดกได้มันมันต้นมันตาย
อืม
เพราะว่าต้นมันยังมีต้นมันยังยังมีสมบูรณ์แบบว่ามันมีหลายปีหกปี
ต้นมันเกิดใหม่ ครับผมไปคัดอาหารบ่แม่นแตกมาแต่ร้านครับอันนี้เฮาไปเอาเองเลยเด้อ
เฮามันมีคือของเขา
ดี มันดีมันอากาศมันร้อนเอาไปลองผมขายหน่วยละร้อยสามเท่านั้นหมอน
มันอากาศนี่แหละอากาศร้อน แต่ว่าเรา
อันนี้รุ่นนี้ผมมาที่เขียนมันก็ใกล้เบิดแล้ว ซุ่มใหญ่บ่สุกซ้ำ
โอ้ ทุเรียนจันทร์นะครับนี่เป็นหมอนทองบ่ครับบ่
จันเลยครับแม่นอันนี้ผมอัดไปแค่ตันสามครับประมาณ
โอ้ตันสาม
แม่นมาทีละครับมันค่ากระเป๋าใหญ่นี่ก็เลยเอากระเป๋าสามใบสี่ใบ
ตันสามเหลือเท่านี้แหละติ
แม่น
อืม
โอ้ยอยู่เฮือนเรือหลายเลยเด้
โอ้ยอยู่เฮือนเหลือหลาย
แม่นใส่ใหญ่เบิ่งสุก
เดี๋ยวนี้ผมถามนะยายจอยบักทุเรียนพันธุ์สนีนี่มันมีบ่ซุมื้อนี้
มีครับแต่มันคนบ่ค่อยนิยมกินมีกับบ่หลายมีแบบนั้น
ผมมันมักสนีนี่เป็นเหนียวเหนียว
แม่นครับแม่นแม่นผมก็มักอยู่เด้
แต่ว่าหมอนทองนี่มันบ่เหนียวผมว่ามันหวาน
แม่นครับแม่นผมว่ามันหอมผมก็มักกินซะนี่เลยครับ
มัน โอ้ยผมมากินชะนีนะ
ครับแม่น
ชะนีแบบเอาออก
เนื้อไข่ๆเนื้อเหลืองๆแต่ในมันใหญ่ร้อยสามครับนะมาเลือกบังไก่เลยบ่เป็นหยังมาเลือกเอาถือใจยังค่อยเอา
โอ้เออเหลืองๆนะผมมักอย่างนั้นเด้ มาเลยครับมาเลยเอาขอบคุณหลายยายจอยเด้อ
ครับครับผม
บ่ได้ขายเป็นโลคือเพิ่นนะครับขายเป็นหน่วยร้อยสามสิบบาท
หน่วยเลยครับ ฮะ
มักหน่วยใดเอาไปโลดเอา
เนาะ
พ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอย
บ่แม่นว่ามัน
ขายบักทุเรียนหวัดดีครับ
ครับ
มาบ่ได้มาเหิงหรอผมก็ได้
วันนี้ก็ได้มาถึงคือกันได้ไหม
เอา บ่ได้มาเหิงคือกันบ่เอาพอดีเนาะ อันนี้จากแก่นแล่นเนาะเฮาเนาะ
นะครับนะครับ
โอ้หน้าขามหน้าขามหน้าขาม ไปไสแล้วพูดสวยๆไปย่างเลาะ
ไปย่างหลอก ไปย่างตลอดเนี่ยครับ
ไปย่างตะล่อน เอาไปย่างตะล่อนอยู่เด้อเอามีหมดเอามามามาคุณตา พาหลานมาซื้อเอานี่มีหมดอยู่นี่เด้ออืม อืมมีหมดมีหมด ยาดีฟันยันเรือรบ อืม เมล็ดผักก็มี อันจักบาทเมล็ดผักนี่
สิบบาทครับ
เอาผักอย่างเนี้ยครับอยู่นี่
หลายอย่างครับ
ผักเสียนได้บ่ผักเสียน
การดอกการต่อยผักเสียนกันเนี่ย
ใส่ผักเสียน
เสียนเสียนไม่ค่ะเอาไว้ใส่นอกผักเสียน
อืมสิลองลองไปหว่านเบิ่งกันนะผักเสียน
นี่ครับเสียน
อันจักบาทก่อนนะ
สิบบาทครับ
อืมเอาจักสองอันเบิ่งเบิ่ง เอาไปหว่าน เอาไปหว่านไว้นะผักเสียนบ่ครับ อันนั้นบักตูมบ่นั่นบ่
แม่นครับ
จักบาทบักตูม
ตุ้มเช้าบาทครับตุ้มพอตาเก็บมาให้
บักตูม โอ้บักตูมเดี๋ยวเอาผักเสียนก่อน เอาเอาผักเสียนไปหว่านลองเบิ่งกัน
ขอบคุณครับ
ผักเสียนผักเสียน เหลือแต่พ่อบ้าน
เป็นอย่างคุณบอดบอกพฤหัสนี่
อ๋อมีหมด จากบ้านหน้าขามมีหมดครับอยู่เนี่ย หน้าขาม ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ มีหมดจากได้ยังมีหมดอยู่นี่ ร้อยเดียว
ผู้นี้นะมาโหลดเฟซ
อืม
เอาบัดเอาให้บัดเอาห้ามนี่ค่อยขายของ
อืม
เอาว่าตัวไปขายกูมองในเนาะมันวะ
เอาหมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อยู่ที่เลย
หมดแล้วบ่
เขาวะเป็นพ่อใหญ่
หมดแล้วบ่
จ้าเบิดแล้ว
เอาเจ็บยากกันรถเจ็บตัวกันหลังคาแล้ว
จ้า
คือขายดีแต่มื้อนี้
เห็นบ่หลายกระดอก
บ่หลายกระดอก
ได้บางทีหากองนึง
โอ้บักพีหากอง
จ้า
อืม มันแก้วมันญี่ปุ่นอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะมันไทยค่ะ
โอ้มัน
มันยังบ่ออก
มันญี่ปุ่น
ปลูกอยู่ไทยกะ
ปลูกอยู่ไทยบักญี่ปุ่นนี่แหละสิ
ญี่ปุ่นมีอยู่อีกหาสายพันธุ์ค่ะยังบ่ออก
โอ้แม่ค้าพ่อค้า บักหยังใหญ่ๆบัก มีบ่
บักบักอื้อ
โอ้หน่วยใหญ่เลยบักอีบ้านจันแล่นวะเหมือนกัน
บักอื้อบ้านนาโกนี่ละ
เอาหน้าโกเอาอยู่หน้าโกบ่ครับนี่บ่
นาโกจ้าอยู่นาโก
เอาอยู่หน้าโกบ่
จ้าอยู่น้ำบ้านนี่แหละ
โอ้หน้าโกหน้าโก
อยู่นาโกแต่เล่ามาไก่มาจากจังหวัดอีหยังเลย
นู้ว่ะ
จังหวัดเพ่งเขาเลยบ่
อืม
เจ้าจังหวัดอีหยังจะมานะ
วน
เออจะมา
โอ้จากอุบล
มาเอาผัวบ้านนาโก เราดูเลยนี่
บอกบูไทยได้แล้ว
บ่ได้ ขอถุงว่า
ผมมาอยู่คุณพ่อเลยผมก็ได้แน่ไม่ได้แน่
เป็นติ๊ก
ได้แน่ไม่ได้แน่คือเดี๋ยว กิโลเท่าไหร่ของเขา
ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ยี่สิบเนาะ มีสีเหลืองนี่เนาะ
สีเหลืองกับสีม่วง
สีเหลืองสีม่วงสีเหลืองสีม่วง สีถูกถูกก็มีคือกันกับมันญี่ปุ่นแหละเนาะ <laughs> สีถูกถูก
อันนี้
บ่แพงบ่แพง
มันไทยนะ
มื้อนี้เอาเนี่ยบ่หลายมาขายบ่
มันหมดมัน
หมดเลยเจ็บยากันรถเจ็บโตขึ้นหลังคาอ่อนโม
มันหน่อยนึง
อืม
จะมาอยากมา
อยากมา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 ตลาดขาดบ่ได้ได้บางเทียก็ได้ อ่ะขอบคุณหลายๆได้ไหมค่ะขายแล้ว
จ้า
ขอบคุณหลายๆแม่ค่ะ
ค่ะ
ครับพ่อค้าขายมันเอาเบิ่งกันนะนี่ <laughs> อ้าวนี่ใหญ่ๆเนาะอืมบักใหญ่ๆเลยบักอื้อแล้วบักใหญ่
อันนี้หน่อยๆได้ขัดมา
เอาน้อยๆบ่ครับบ่
อยู่ตลาดเท่าคนบ่ค่อยซื้อใหญ่เนาะ
เจ้าซื้อเบิดและโลงนะเจ้าพนันมาได้
บ่ครับบ่
แต่อันใหญ่ๆ
เบิดแล้วบ่
เบิดละ
เมื่อแล้วเด้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆนะขายดีด้วยครับมาทุทุกพุธบ่
เดี๋ยวแต่มีของ
โอ้แล้วจะมีของเนาะ อาจจะกินมันนะครับเด้อมันบ้านเฮานี่แหละหัวบักใหญ่นี่เด้อบักอื้อกับนี่มาหานี่นะครับ พ่อค้าแม่ค้านุ่มๆนี่ หายากเด้ <laughs> ขอบคุณหลายครับ
จ้า ไปส่งดี
อ่าเห็นหมดนั่นแหล้ว นมของเฮาบ่ครับ นม อันละร้อย บำรุงสุขภาพนมนมเปรี้ยวเนาะ อืมขายแบบง่ายๆได้เนาะใส่นี่ไปโอ้ตลาดได้มาทุกตลาดบ่มาทุกมื้อบ่วันพุธนี่
ครับ
โอ้
ช่วงนี้มาทุกวันครับ
มาทุกวันเนาะ
มาทุกวันพุธเลย
ผมไม่ใช่คนนาโกบ่ครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
เป็นคนคนมาจากภาคกลางบ่
ผมมาจากผมผมอยู่มุกดาหาร
โอ้มุกดาหาร
ผมมาอยู่บัวขาวนี่ ตอนปีกว่า เกือบสองปีแล้วครับ
อืม เกือบสองปีแล้วมาจากมุกดาหารเนาะ ขายดีนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณฮะ ใหญ่ใส่บ่เดี๋ยวนี้
เตือพูดนะ
โอ้ ใหญ่เติบเอาทอดเอา
สิบเจ็ดบาท
นี่นะครับอืม
มันไม่หนาวก่อน
แม่เป้งบ่
แม่เป้งครับ
อืมบ่เน่าแล้วมัน
มีอันนี้แมงแคง
โอ้แมงแข้ง
แม่น
แมงแข้งแม่เป้ง นะครับ โอ้อยู่ในถุงงามๆเลยนี่อ้าวไข่มดแดงเด้อ
ไข่มดแดงก็มีแต่ไข่งามๆห้าสิบบาทพ่อ
สักบาทแล้วไข่งามๆนี่ ห้าสิบบาท
จ้า
อืมเอาแนวหายากละ
จ้าแนวหายากมันสูงพร้อม
แนวสูง อยู่สูงพร้อมอืมเอานี่เอา
อันนี้ก็แมงกะเตา
อาหารปลาอาหารปลาอยู่โต๊ะนี่ล่ะเด้อตลาดพุธวันพุธบ้านนาโกนี่มี
ห้าสิบบาท นาโกค่ะ
ให้กินให้กินมาเลย มาหาแม่ค้าทางพี่ละ
มีทั้งอาหารปลามีทั้งอาหารบ้าน
อาหารปลาอาหารบ้านแม่เป้งนี่เนาะห้าสิบบาทบ่
นี่เป็ดก็ห้าสิบบาทแมงแคงก็ห้าสิบบาท
แมงแข้งก็ห้าสิบโอ้มีมีไข่มดแดงก็ห้าสิบ
จ้า
ห้าสิบลวดตัวนี้เนาะอืมของหายากเฮานี่ของที่เบิด
จ้าอันนี้แมงแมงกีเตาบ้านนี้เขาเอิ้นแมงหยังล่ะ
แมงตับเต่าแมงตับเต่าลูกทั้งหลังเป็นตาสั่งกับแม่แมงตับเต่า <laughs> ได้ยินหมอลำว่าเรา สมัยโบราณเนาะ
ม่วงสุกก็มี
ท่านอยู่แล้วเนาะสมัยโบราณ <laughs> ท่านอยู่แมงตับเต่านี่เนาะ ม่วงเกษตรบ้านเฮานี่บ่
เป็นเพลงพอดีติ
เป็นเพลงก็ดี ม่วงแก้วม่วงม่วงแก้วม่วงเกษตร อืมเอานี่นะครับเด้อพี่น้องกินเด้อพวกมันนี่ล่ะของสูงเด้อ อยู่อยู่ไปไหมครับ อืมมาเอาเลยตลาดทั้งแม่ค้านี่แม่ค้านะครับนี่เด้อมาหาผู้นี้ละมาหาผู้นี้ละอืม
จ้า
นี่รถก็อยู่ทั้งหลังนี่ละอืมเอาไก่ก็มีเด้อไก่สด อืมเอาเลยครับเอา ได้หยังละบาดนี่ไทยเดียวกันนี่
เอา ได้หอย
ได้หอยอืมเอา
ได้หอยได้ไก่จ้า
บ่ได้เห็นกันเหิงแล้วได้นี่
แหวนเอาไปอยู่สิเหลือ
อยู่นี่ล่ะ
คือมีไปเที่ยวน้ำเดียว
ไม่ได้ไปแล้วเที่ยวเอาหลาน
โอ้ปัญญา
ยายเพิ่นยากหลาน
จ้า
อืมเอา มาแล้วบ่ไปเที่ยวน่ะ
มาแล้วค่ะ
อืมไปทะเลน่ะ
หกสิบบาทครับไปต้ม
โอ้บากันม่วงเกษียณหายากได้ซุมื้อนี่
กิโลละร้อยม่วงพอโลละสิบบาทนั่นเด้อพ่อ
ส่วนมาก ส่วนมากเขาห้านที่หมดเลยได้ต้นบักเกษียณเขาปลูกบักม่วงอื่นของเฮายังมีอยู่ได้ม่วงเกษียณบักม่วงแก้วกิโลสิบบาทครับ
โลละสิบบาท
สิบขีดสิบบาทด้วยครับ
หวาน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 แม่สิบบาท
อ่าประเภททางนี้กับป่าของมันขายคือกันละร้อยสี่สิบ ป่าเอามีเบิดคือกัน
หน้าปลาสาปลาสูง
ป่าหน้าป่าสะ ปานาปาสะปานาติปาตาก็มีหมดนะครับทางนี้ <laughs> อืมเอาเอาเอา
ได้แมงดาก็มาเอาค่ะแมงดา
แมงดาก็มีคือกันบ่
จ้าแมงดาก็มีคือกัน
อืมของแม่ค้านะครับเด้อ
ไปบ้านจ้า
ไม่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 เอา ตะวันขึ้นแล้วครับเอาแง่ตาแล้ว จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ